เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ณ ห้องประชุมธาราทิพย์ โรงแรมอิมพีเรียลแม่ฮ่องสอนรีสอร์ท นายเชษฐาโมสิกรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน คลังจังหวัดแม่ฮ่องสอน และส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ร่วมแถลงข่าว ผลการดำเนินงานคณะทำงานเศรษฐกิจจังหวัดแม่ฮ่องสอน ชุดเล็ก ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และความก้าวหน้าการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้กำหนดแผนพัฒนาจังหวัด ห้า ปี โดยมีเป้าหมายในการพัฒนาจังหวัดคือ แม่ฮ่องสอน เมืองแห่งความสุขยกระดับคุณภาพชีวิตด้วยเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์ นอกจากนี้ยังได้เตรียมความพร้อมในการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในการสนับสนุนด้านการท่องเที่ยว ภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า เพื่อรองรับนักท่องเที่ยว และเป็นการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ เปิดโอกาสการพัฒนาด้านการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพ และการพักผ่อน เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและรองรับนักท่องเที่ยว เพื่อสุขภาพและกลุ่มผู้สูงอายุในอนาคตโดยมีแนวทางร่วมกับภาคเอกชน เพื่อแสดงความพร้อมในการรองรับ ความมั่นคงด้านโครงสร้างพื้นฐาน คมนาคม ความมั่นคงทางอาหาร ความมั่นคงด้านพลังงาน และความมั่นคงด้านสุขภาพความปลอดภัย นายเชษฐาโมสิกรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้กล่าวว่า จังหวัดแม่ฮ่องสอนมีหน่วยรับลงทะเบียนทั้งหมด ยี่สิบห้า แห่ง ได้แก่ที่ว่าการอำเภอทั้ง เจ็ด อำเภอ สำนักงานคลังจังหวัด ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน และธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร ขณะนี้มีผู้ลงทะเบียนทั้งสิ้น สี่หมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบ ราย คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด คงเหลือ สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ราย จากจำนวนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมจำนวน แปดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสอง รายโดยมีผู้มาลงทะเบียน ณ หน่วยรับลงทะเบียน เฉลี่ยวันละ สามพัน ราย คาดว่าจะใช้ระยะเวลาการลงทะเบียนที่เหลืออีกประมาณ สิบห้า วัน และข้อมูลการใช้จ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จำนวนผู้มีสิทธิ์ ณ เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้มีสิทธิ์จำนวน แปดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบสาม ราย จำนวนคนใช้บัตร แปดหมื่นสี่พันห้า รายจำนวนเงิน ยี่สิบสี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ห้าสิบหก สตางค์ หากคำนวณจากฐานข้อมูล การใช้จ่ายผ่านบัตรเดิม คาดว่าจะมีเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ปีละประมาณ สองร้อยเก้าสิบ ล้านบาท